ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามา เผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ รับฟัง คำสั่งสอนที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าบุคคลไม่ พึงได้ ดังปรารถนา ก็คือ ปรารถนาไปก็ ไม่สำเร็จ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่าง มาอยู่ในอำนาจของการ บังคับบัญชา ของเราได้นั่นเอง บุคคล ไม่พึงได้ดังปรารถนา5ประการในประการแรกก็คือ สิ่งที่ จะต้องแก่ อย่าได้แก่เลย ก็คือ เราไม่ปรารถนาความเป็นคนแก่ อยากจะอยู่ มีวัยเป็นเด็กมีวัยเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่อย่างนั้น แต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างก็บังคับบัญชาไม่ได้ ยิ่งมากวันมากเดือนมากปีมากขึ้นเท่าไหร่ ความแก่ความชราก็ปรากฏในรูปร่างกายของเรามากยิ่งเท่านั้น หนังตกกระปรากฏหนังย่นปรากฏผมสีขาวปรากฏฟันหักหูตึงปรากฏ นั่นเป็นเรื่องของความแก่ความชราที่คืบคลานเข้ามาแล้ว สังขารร่างกายรูปร่างกายของเราก็จะเป็นไปในสภาพอย่างนั้น ในประการที่สอง สิ่งที่อันจะต้องเจ็บไข้ อย่าได้เจ็บไข้เลย มนุษย์ทุกรูปทุกนามไม่ว่าจะ เพศใด ทุกคนล้วนแต่มีโรคภัยไข้เจ็บด้วยกันทั้งนั้น และถ้ายิ่งอายุมากขึ้น โรคก็ยิ่งมากขึ้น และยิ่งบริหารร่างกายไม่ดี รับประทานในสิ่งที่ เป็นพิษเป็นภัยต่อร่างกาย โรคก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น สิ่งเหล่านี้ มันจะเกิดขึ้นกับ ทุกคน ยิ่งคนแก่ นับวันจะแก่ไปทุกวี่ทุกวัน โรคก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นคนแก่ทุกคนเกือบจะทุกคน อยู่ได้เพราะยา จะไปถามคนไหนก็ ปวดเมื่อย จะไปถามใครๆก็เดี๋ยวต้องไปหาหมอเดี๋ยวต้องไปรักษาโรคนั้นโรคนี้ ความเจ็บไข้ได้ป่วย ก็เกิดขึ้นโดยที่เราไม่สามารถที่จะบังคับบัญชาว่าอย่าเจ็บอย่าป่วยเลยได้ ในประการที่3สิ่งที่ มีอันจะต้องตาย อย่าได้ตายเลย ไม่ว่าตัวเราหรือว่า คนรอบข้าง คนในครอบครัว ญาติสนิทมิตรสหายหรือว่าคนทั่วไป เขาก็ตายด้วยกันทั้งนั้นเป็นเด็กก็ตายเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ตายเป็นคนกลางคนก็ตายเป็นคนแก่ก็ตาย ที่สุดแล้วจะแก่และไม่แก่ก็ตาย ฉะนั้นสัจธรรมเนี่ย ปรากฏให้เราเห็นได้พิจารณาทุกวี่ทุกวันว่าที่สุดแล้ว เราก็จะต้องตาย เราไม่สามารถที่จะบังคับบัญชาว่า เราจะไม่ตายได้ จะหนีไปลงน้ำจะหนีเข้าไปในภูเขาจะหนีแทรกแผ่นดินไปก็ไม่พ้นจากความตายได้ ไม่สามารถที่จะหยุดความตายได้ที่จะคืบคลานมาสู่ชีวิตของเรา ทุกคนที่สุดของชีวิตก็คือตายหมด ในประการที่สี่ สิ่งที่มีอันจะต้องสิ้นไปอย่าได้สิ้นเลย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีอยู่ ไม่ว่าจะมีอยู่ตอนเด็กตอนหนุ่มสาว ตอนกลางคนหรือว่าตอนเข้าวัยชรา สิ่งที่เรามีอยู่ตั้งแต่ต้นมันก็ทยอยหายทยอย สูญสลายไปโดยลำดับ แม้กระทั่งทรัพย์สินเงินทอง บ้านที่ดินในที่สุดแล้ว ก็สูญสลายหายไป ไม่เป็นของเรา เราตายไปก็สิ่งเหล่านั้นก็เปลี่ยนมือไป เป็นของคนอื่น คนอื่นก็อยู่ไปขายไปหมดไป ที่สุดแล้วก็ไม่มีอะไรให้ จับต้องได้ เป็นอนัตตาว่างเปล่า ในประการที่ห้า สิ่งที่ มีอันจะต้องทำลายไปอย่าได้ทำลายไปเลย ชีวิตของคนเราเนี่ยตั้งแต่ เกิดมาแล้วก็เห็นว่า ชีวิตของแต่ละคนก็ ถูกทำลาย ในแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน ชีวิตบางคนหรือว่าทรัพย์สินของบางคนก็อาจจะถูกทำลายด้วยน้ำ ของบางคนก็อาจจะทำลายด้วยไฟของบางคนก็อาจจะทำลายด้วยลม และภัยจากมนุษย์ด้วยกัน จากโจรจากจี้จากปล้น จากคนที่ต้มตุ๋นหลอกลวงมิจฉาชีพ ก็เกิดขึ้นและมาทำลายในสิ่งที่เรามีอยู่ อยู่ตลอดเวลา ที่สุดแล้วทั้งทรัพย์สิ่งของและว่าชีวิตของเราก็มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปในที่สุดนั่นเอง ไม่มีอะไรที่จะนอกเหนือไปจากนี้ ท่านบอกว่าทั้งห้าประการเนี่ย สมณะหรือว่าพราหมณ์ เทวดามารพรหม หรือว่าใครๆ ในโลกใบนี้ ไม่พึงได้ตามที่ตนเองปรารถนา วัตถุสิ่งของทั้งห้าประการเนี่ย เรียกอีกประการหนึ่งก็คือ โลกะสัลละหารณะ ก็คือทำเครื่องถอนลูกศรคือความโศก ก็ถ้าเราพิจารณาธรรมทั้งห้าประการนี้ได้ ว่าที่สุดแล้วก็อยู่ในกฎของไตรลักษณ์ เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ถ้าเราสามารถพิจารณาธรรมทั้งหมดนี้ได้ ก็จะถอนลูกศรคือความโศก ก็คือ ที่สุดก็คือดับกิเลสตัณหาเข้าสู่มรรคผลนิพพานได้นั่นเอง ตามการประพฤติปฏิบัติของเรา เจริญพร